เออ
และขยับไม่ได้เลย
โอ้เห็นไหมไหมอุ้ยเห็นช็อตจังหวะนี้สวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมากโอ้
โอ้
นี่คือ
ฟีนิกซ์วิงครับ
ฟีนิกซ์วิงครับดูการวิ่งครับ ให้พี่โอโชว์ครับ อ่าดู ดูการวิ่งของเขาครับโอ้เขาจะวิ่งสนามดีมากดูดู ดูดูการวิ่งครับฟีนิกซ์วิงเออ เขาจะวิ่งตามรางได้ดีมากเลยครับ ดู combo combo เขา อันนี้อันนี้แรงเริ่มหมดแล้ว เขาจะวิ่งตามรางได้ดีแล้วก็ปะทะได้ดีเนาะ สายเขาเรียกอะไรสายโจมตี เขาจะชุดบางทีชุดออกนอกกระเด็นเด็กกระเด็นออกไปข้างนอกรูนี่เลย ถ้าลูกออกรูนี้เขาเรียกอะไร
นี่ไงมัน
จะ คราวนี้ก็จะลงตัวนี้ครับ
ลงนะ ปลาบอนี่ไงมันจะใช้สิ่งน้ำแข็งโจมตี
นี่โอเค โอเค
แต่ว่าทุกคนแข็งไปหมด
เออ
และขยับไม่ได้เลย
โอ้เห็นไหมไหมอุ้ยเห็นช็อตจังหวะนี้สวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมากโอ้ดูดิดูตัว
โอ้
โอ
งัด้
นี่คือฟีนิกซ์วิงครับผม
ของหนู
นี่ครับรามบัสเตอร์ครับ
แล้วก็ใช้เป็นไอ้
งัดของหนูเป็นน้ำแข็ง
บิดอะไรไม่รู้
บิดบิดของดามบัสเตอร์
เหรอ
ใช่
โอ้ฟีนิกซ์วิงสุดยอดเลยชุดกระเด็นกระดอน
ไอ